ตึงตึงเชอะ
เฮ้ยเหี้ยเสียงแม่ง ได้ นู่นติดตบมันอยู่ โอ้ยดีแสดงระเบิดบนบ้านโอเค ห้องในดิสแล้วมั้ง ได้สไนปะ เฮ้ยได้เวียดดิ มีอีกปะวะ
มีเอพีด้วยเอพี
เฮ้ยเก็บแล้ว เก็บดิดิ
เฮ้ยขอบ้างดิมึงดิไปเลย มึงเก็บไปทั้งหมดเลย เฮ้ยมีแม็กวีเอส20มีแม็ก20
เก็บดิเก็บดิดิ เร็ว เสร็จกู
ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวกูดูให้
ไปพร้อมกันดิ
ไปดิไป
เก็บซีแม็กดิดิเก็บยัง เก็บซีแม็กดิ ด้านล่างอ่ะด้านล่างอ่ะล่างล่างหน่อยล่างตีนกูแถวล่างตีนกู ดิเลย ตัด
เฮ้ยมาถึงกันด้วยทนายใช้เลยเหรอเลย มันตายได้ไง